มาเพื่อนๆ เริ่มหนาวแล้วครับ วันนี้พอดีแม่แกไปตลาดเนาะก็เลย ซื้อปลานิลมาให้นะครับ ก็เลยมาเผาเกลือนะครับ เสียงดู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 อาจจะได้ยินอยู่เนาะ นั่นเป็นเสียงว่าวจุฬานะครับ ใกล้จะเสร็จยังเนาะใกล้สุกยังเนาะดูซิ ค่อยๆย่าง เดี๋ยวเรารอไป ชมตอนสุกแล้วกันนะครับ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ แม่แกซื้อมาจากตลาดนะครับปลานิลตัวนี้ใหญ่มากเผาเกลือ แบบบ้านๆเลย ตอนนี้ก็ปลาเผาก็สุกแล้วนะครับแม่แกซื้อมาจากตลาดเนาะตัวนี้เนาะครับปลานิลตัวใหญ่ๆเผาเกลือแบบบ้านๆแล้วก็น้ำจิ้มสามรสนะครับ กับคุณแม่เนาะอายุ79แล้วนะครับแกยังอุตส่าห์ไปซื้อปลามาให้กินเดี๋ยวแม่แกชิมปลาก่อน ว่าจะรสชาติเป็นแบบไหน ตอนนี้แม่แกก็จะเริ่มชิมแล้วนะครับปลาเผาเกลือแบบง่ายๆเลยเนาะกับคุณแม่นะครับอยู่กัน2คนวันนี้ก็เมนูแค่นี้แหละครับเพื่อนๆนะครับ ปลานิลเผาเกลือแม่แกไปซื้อมาจากตลาดนะครับ เห็นว่าผม อยากกินหลายวันเนาะปลาเผาเกลือนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นปลาเมี่ยงปลาเผาอะไรนะครับ เป็นปลาเผาเกลือธรรมดากับน้ำจิ้มสามรสนะครับแต่รสน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสามรสรสชาติอาจจะจัดจ้านหน่อยนะครับ แม่แกไม่ได้ซื้อมะนาวมาก็เลยใส่มะขามเปียกนะครับ ที่แม่แกแกะ นะครับ เดี๋ยวแม่แกชิมก่อนเนาะ
ลืมแล้ว สมอง
เผ็ดนะน้ำจิ้มมันจะเผ็ดเปรี้ยวหวาน ใส่น้อยๆเอานะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนี่คำแรก ร้อนหน่อยเนาะ เป็นไงแม่
อร่อย
สุดยอดแล้วนะครับ
อร่อยอร่อย ไม่เคยกินสักที
เห็นว่าผมบ่นอยากกินแม่แกก็เลยไปซื้อปลานิลมานะครับแล้วก็เลยมาเผาเกลือนะครับวันนี้ก็กินกัน2คนนะครับอยู่กัน2คนแม่ลูกก็นี่แหละ เมนูง่ายๆเนาะแม่เนาะ
70 ปีเพิ่งมากินนี่
79 ปีแล้ว เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับถ้าท่านไหนชอบนะครับคลิปผมกินปลาเผากับคุณแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้โตเต๋ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกับคุณแม่ก็จะมีคลิป อื่นๆมานะครับ ก็จะมีคลิปหมกกุ้งนะครับห่อหมกกุ้งนะก็ เดี๋ยวก็จะลงให้ดูนะครับแม่แกก็ทำกับข้าวเก่งเนาะนะครับเป็นไงแม่อร่อยอยู่เนาะ
อร่อย
นะครับ ฝาก ทักทาย FC หน่อยยิ้มให้หน่อย
อร่อย
<laughs> อร่อยนะครับ คนไหนที่มีแม่มีพ่ออยู่ก็ลองไปหาเมนูง่ายๆนะครับ ทานกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ สำหรับเมนูผมวันนี้ก็เป็นปลานิลนะครับ เผาเกลือนะครับ กินกับแม่สองคนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวกินปลานิลเผาเกลือพร้อมกับคุณแม่ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ บ๊ายบายครับผม